อ่าทักเข้ามาอย่างเร็วนะครับ โดยนะครับ โดยขอนะครับอ่าโดยขอนะ หรือว่าถ้าเกิดเจอนะ เจอติก็จะจัดให้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ขอมานะครับอ่าใบละสองร้อยเนี่ยเพื่อนๆขอมาใบละสองร้อยนะครับ แต่ขอเป็นเลขนะครับเก้าห้ากับห้าเก้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าเราจะมีเลขห้าเก้ากับเก้าห้า ครับผมครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวส่งไปให้ใหม่ครับสักครู่เดียวครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่าต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับก็คือนะครับคุณวรแสนนะใช่ไหม <laughs> พอดีเพิ่งติดต่อมาเมื่อสักครู่นี้เองเลยนะครับคุณวรแสนติดต่อมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็จะขอเก้าห้ากับห้าเก้านะครับตอนนี้ก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะมีไหมนะครับอ่าสามศูนย์เจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์นะครับจะขอเก้าห้ากับห้าเก้านะครับถ้าหาได้นะครับก็จะไม่เกี่ยงเลยนะครับใบละสองร้อยนะครับใบละสองร้อยนะครับแต่เพื่อนๆจะขอเก้าห้ากับห้าเก้านะครับใบละสองร้อยนะครับอ่าตอนนี้ขออนุญาตคัดกันก่อนเลยนะครับขออนุญาตคัดกันก่อนเนาะเก้าห้ากับห้าเก้านะครับไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับสิบสามนะครับสิบสี่นะครับอ่า อ่าสิบสี่ สิบห้านะครับ สิบหก สิบเจ็ดนะครับ สิบแปด อ่ายี่สิบสองนะครับเพื่อนๆอยากได้เก้าห้ากับห้าเก้านะครับใบละสองร้อยบาทนะอ่าใบละสองร้อยบาทที่ก็จะหาให้นะครับนี่ห้าแล้วนะห้าเอ็ดห้าสองนะครับห้าสามนะครับ ห้าสี่นะครับห้าห้านะครับดีจังเลยอ่ะอุ้ยน่าจะได้เก้าห้าเก้าเลยนะครับเนี่ยน่าจะได้เก้าห้าเก้าเลยไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยน่าจะได้เก้าห้าเก้าด้วยเนาะอุ้ยดีจังเลยนะครับดีจังเลยนะครับอ่าตอนนี้ของคุณวรแสนนะครับเราน่าจะได้เก้าสิบห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดนะครับห้าสิบเก้านะครับนี่นะครับในที่สุดนะครับก็ได้ห้าสิบเก้ามาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ห้าสิบเก้าธรรมดานะเป็นเก้าห้าเก้าเชียวนะครับเป็นเก้าห้าเก้าเชียวนะครับใบละสองร้อยนะครับนี่ก็คือใบที่หนึ่งเนาะและเดี๋ยวเราจะมาตามหาอีกใบหนึ่งก็จะเป็นใบที่เท่าไหร่ใบที่เก้าสิบห้าอ่าเราก็จะไล่ไปอีกนะครับใบที่เก้าสิบห้านะครับเพื่อนๆขอเลขนะถ้าเกิดไม่ไม่เหนือแบบกว่าแรงใบละสองร้อยบาทแบบเนี้ยอ๋อตอนนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมีสายเข้ามาอีกแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ ฮัลโหลครับมาครับ อ๋ออ๋อได้ อ๋อได้ได้ครับมาครับครับเดี๋ยวรีบดูเลยฮะ โอเค โอเค ต่อกันเลยนะครับต่อกันเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับอ๋อตอนนี้เราก็เหลือแต่เก้าสิบห้าแล้วนะครับเหลือแต่เก้าสิบห้าแล้วนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว เออเชิญเดี๋ยวมาหากันต่อเลยนะครับ อ่า เจ็ดสิบสองนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้านะครับ ใบละสองร้อยนะ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดเก้านะครับ แปดสิบมาหายไปเป็นแปดเอ็ดนะครับ แปดสอง แปดสามนะครับ แปดสี่นะครับ ไปที่เก้าแปดนะครับ อ๋อ เก้าแปดนะครับ แปดเจ็ดนะครับ โอ้ย เก้าสาม เก้าสี่นะครับ ดีใจจังเลยครับ ครบครับ ตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณวรแสนนะครับ ตอนนี้ได้รับไปเรียบร้อยนะครับ ทั้ง เก้าห้า และก็เป็น สาม สามอะไรนะ สามเก้าห้า นะครับ สามห้าเก้า เอ้ย เก้าสามเก้า นะ โอเค สองใบนี้นะครับ เรียบร้อยพร้อมจะส่งครับ ขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ เพื่อนๆที่สนใจเนาะ อยากได้แบงค์หนึ่งบาทแบบนี้เนาะ ได้แบงค์หนึ่งบาทแบบนี้ใบละสองร้อยนะครับ ทำอย่างไรดีนะครับ ทำอย่างไรดีนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ต้องเล็งเอาเองนะครับ ต้องไปเล็งเอาเองนะ จดได้จดนะครับ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ขายกับบุคคลทั่วไปนะครับ ขายเฉพาะเพื่อนๆที่สามารถนะครับ อ่า ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เพื่อนๆที่ติดต่อเข้ามาได้นะครับ จะขอเลขอะไรถ้ามีนะครับ จะขอเลขอะไรถ้ามีก็จะจัดให้นะครับ ถ้าจะหาเลขอะไรถ้ามีก็จะจัดให้นะครับ อ่า ส่วนถ้าไม่มีก็ ก็บอกว่าไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เก้าห้า กับ ห้าเก้า นะครับ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณคุณวรแสนมากเลยนะครับ สั่งกันเข้ามานะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ สนใจนะ แบงค์บาทของแท้นะครับ สนใจแบงค์หนึ่งบาทนะครับ ของแท้นะครับ อ่า แบงค์หนึ่งบาทนะครับ ของแท้ แบบนี้เลยนะครับ อ่า แบงค์หนึ่งบาทของแท้แบบนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หาวิธีการนะครับ ติดต่อกันมาให้ได้นะครับ หาวิธีการเอาเองนะครับ อาจจะกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็ไปดูใต้โปรไฟล์นะครับ อาจจะมีวิธีนะครับ ที่ทำให้เราสามารถติดต่อกันได้นะครับ เพื่อนๆก็เอาเป็นว่านะครับ เอาเป็นว่านะครับ แบงค์บาทนะครับ ของแท้นะครับ อ่า แบงค์บาทของแท้นะ สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทนะครับ อ่า ตามนี้เลยครับผม เรียบร้อย ตอนนี้ขออนุญาตจัดส่งให้กับคุณวรแสนก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ นี่ก็คือแบงค์บาทนะครับ ของแท้นะครับ มีจำนวนไม่มากนะครับ ตามที่เห็นตามนี้